ตำรวจภูธร ลำปางได้ซ้อมแผนปราบปรามอาชญากรรมสร้างความตระหนักให้แก่นักเรียนนำไปถ่ายทอดต่อชุมชน ตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง ยี่สิบ สถานีได้ฝึกปฏิบัติการซ้อมแผนป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม สมมุติการตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะ สาธิตเทคนิควิธีแสดงการจู่โจมและจับกุมคนร้าย ให้แก่เด็กเยาวชนนักเรียนได้ชมศึกษาเรียนรู้ เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่นอกห้องเรียน ที่บริเวณด้านหน้าอาคารสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปางโดยการฝึกซ้อมแผนดังกล่าวเป็นโครงการที่ตำรวจภูธรจังหวัดลำปางได้จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้เข้ามาศึกษาดูการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติภารกิจหน้าที่รวมถึงสร้างแรงจูงใจที่จะให้เยาวชนเลือกเข้ามาประกอบอาชีพรับราชการตำรวจและสร้างความตระหนักรู้รู้ผิดรู้ชอบชั่วดีไม่ให้เยาวชนหลงเดินทางผิดคิดกระทำสิ่งที่ผิดต่อกฎหมายร่วมเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องพิทักษ์ชาตินำสิ่งที่พบเห็นและเรียนรู้ไปถ่ายทอดขยายผลให้กับผู้ปกครองรวมไปถึงเพื่อนเด็กนักเรียนร่วมสถาบันให้ได้รับทราบกันต่อไปค่ะ